สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้ก็ค่ำไปหน่อยนะคะ วันนี้มาดามก็จะมาให้อาหารน้องปูพาทุกคนมาให้อาหารน้องปูค่ะ ซึ่งอาหารน้องปูวันนี้ก็จะเป็นข้าวผสมรำแล้วก็ผสมหัวอาหาร วันนี้ให้อาหารที่เป็นอาหารเสริมเขาหน่อยหัวอาหารสำหรับสัตว์กินพืชค่ะ
เป็น
อ่าก็จะผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดามก็จะทำให้มันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ แล้วมาดามก็จะเอาไว้ให้น้องปูกินตามริมน้ำ เดี๋ยวเขาก็จะออกมากินนะคะ เดี๋ยวเราออกมาดูกันค่ะว่าเขาจะมากินอาหารมาดามไหม กลิ่นหอมน่ากินนะคะ มืดหน่อยนะคะ อาจจะมองไม่เห็นหน้ากันแล้ว <laughs> การเลี้ยงน้องปูก็สนุกมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากเลี้ยงก็สามารถที่จะพูดคุยกับมาดามได้นะคะว่าเออเลี้ยงยังไงเลี้ยงยากไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ซึ่งปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างแหละค่ะ แต่สำหรับตัวมาดามแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะที่ที่มันไม่สามารถแก้ได้นะคะ แล้วเเราก็มีที่ปรึกษาในกลุ่มของเรานะคะ อ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาดามก็เป็นศิษย์ของครูนัท ครูนัทเนี่ยก็ให้คำแนะนำที่ดีมาก เพราะฉะนั้น ในกลุ่มของเรามีการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันค่ะ แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็สามารถแก้ได้ทัน หรือว่าส่วนมากแทบไม่เกิดปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าครูนัทมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับเราเต็มที่เลยไม่มีกั๊กเลยค่ะ มาดามจึงมาทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครสาวๆคนไหนที่อยากจะเลี้ยงปูก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าถ้ามาดามทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ อุ้ยค่ำแล้วไม่เห็นหน้าแล้วเดี๋ยวมาดามให้อาหารน้องปูต่อกันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆมาดามจะพามาส่องปูน้องปูนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ